สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ PU CHANNEL นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราเห็นว่ามันวันเนี้ยเห็นว่ามันบรรยากาศดีนะคะ เราก็เลยจับกล้องมาถ่ายเลยทุกคนแบบไม่ได้คิดไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไรเลยนะคะ ก็เลยว่าจะพาไปชมบรรยากาศอยู่ที่สวนกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเราเพิ่งตื่นนะคะ เออ นี่ข้าวที่ตากไว้ก็ยังไม่เก็บเลยทุกคน เราก็จะเดินไปเหมือนเดิมเด้อทุกคน <laughs> คือทุกคนเอาจริงๆไหมมัน มันลมแบบลมแรงมาก ลมแรงเหมือนแบบมันจะมีพายุอะไรมาเลยอะทุกคน แต่จริงๆแล้วอะเออท้องฟ้ามันก็มืดนะดูดิ ท้องฟ้าก็มืดนะ เหมือนมันจะมีลมพายุอะไรมาสักอย่าง แต่ว่ามันคงไม่ใช่ลมพายุ มันอาจจะเป็นแบบว่า เออ ลมหนาวมากกว่า <laughs> อีกประมาณวันสองวันนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านเราเขาก็จะมีงานวัดนะคะ ทุกคนวันที่สิบแปดแล้วก็สิบเก้ารอชมคลิปได้เลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเวลาถ่ายหรือเปล่า แต่ก็จะพยายามถ่ายให้ได้นะคะ <laughs> เย้ ออกมาถนนใหญ่แล้วอุ้ยระวังรถ <laughs> รถจะชน ลมแบบ ลมแบบว่าโคตรแรงเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวข้ามถนนก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะพามาอัปเดตสวนมะเขือเทศกันนะคะ ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ลมอย่างแรงอะครับ <laughs> ลมโคตรแรง นี่ถึงแล้ว ถึงสวนแล้ว อู้วิวอย่างสวยอะแต่ลมอย่างแรง <laughs> วิวอย่างสวยแต่ลมอย่างแรง นี่ทุกคน ตอนนี้ทั้งสวนเรานะคะ มีเจ้าตะงอยตัวนี้มาครบหมดทุกอันแล้ว และทีเนี้ยเขากำลังเอาเชือกฟางขึง ขึงไว้ไม่ให้ เพื่อไม่ให้ไอ้ต้นมะเขือเทศนี้คอหัก นะคะ นี่ ตอนนี้พ่อฉันกำลังทำเห็นบ่ เห็นบ่นี่ทุกคนดูดูดูสวนมะเขือเทศเรา นี่เขาเขาจะเอามาแบบนี้เชือกฟางเขาเอาเชือกฟางมาขึงไว้นะคะทุกคน นี่แล้วก็ที่สำคัญ สวนเรามีหมักถั่วด้วย หมักถั่วฝักยาว <laughs> เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ ว่าเขาทำยังไงบ้าง ทุกคนนี่แล้วก็มีอะไรวะข้าวโพด <laughs> มีข้าวโพดด้วย นี่คุณแม่ของเรา
ข้าวโพดพวนให้ลุงพุ่นน่ะ
เออ ทุกคนเราลืมไปเลยว่า ที่แม่เรามีสวนข้าวโพดอีกสวนหนึ่งเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาจะขึงยังไงบ้างทุกคน อันนี้คือมันยังเก็บไม่ได้นะ โหมะเขือเทศอะแพงมากเลยนะทุกคน จริง นี่ดูดิโคตรใหญ่เลย ยาวมาก โอ้ ยาฮู ดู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  อู้ เยอะแยะมากมายเลยจ้ามะเขือเทศ บรรยากาศโคตรได้อ่ะเออ ไม่ร้อนด้วยนะคะทุกคน และตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้วนะ แต่ว่าบรรยากาศไม่ร้อน ดูท้องฟ้าดิ เหมือนเหมือนฝนจะตกมากๆเลย <laughs> แล้วดิฉันก็คือไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะจ๊ะ คิดอยากจะถ่ายก็คือถ่ายเลยจ้า เพราะว่าชีวิตทุกชีวิตของฉันก็คือ เรื่องจริงทั้งหมดค่ะ แต่ว่ามันแค่มาทำเป็นคอนเทนต์นะคะ <laughs> ไปจ้าทุกคน กลับบ้านกันว้าวกลับบ้านกับคุณพ่อค่ะ ก็คือเราชมสวนเสร็จแล้วนี่แหละมาแค่นี้แหละ <laughs> บรรยากาศโคตรดีอ่ะ เฮ้ในที่สุดเราก็มาถึงบ้านแล้วจ้าทุกคน นี่ดูที่ตากข้าวเรามีไอ้นี่ด้วย อันนี้เป็นบ้านนะเรานะทุกคนไม่ใช่บ้านเรา อันนี้มีไอ้นี่ด้วย เขาเอาไว้กันนกนะคะ ทุกคนไม่ให้นกเออไม่ให้นกไม่ให้นกเข้ามาจิกข้าว เห่าอีหยังเลยนี่ ทุกคนดูไอ้เห่าฟ้ามันเห่า ดู อุ๊ยอุ๊ยเหยียบข้าวเหยียบข้าว เอ็งมาเหยียบข้าวได้ยังไง เอ็งมาเหยียบข้าวข้าได้ยังไง โยแล้วมันจะมากัดทำไมโอ๊ะข้าวเนี่ยยังไม่แห้งเลย ข้าวยังไม่แห้ง <laughs> เดี๋ยวรอข้าวแห้งก่อน อันนี้เราต้องพยายามกวาด อืม พยายามกวาดนะคะ ทุกคน ถ้าไม่กวาดอ่ะมันจะเน่า เพราะว่าเขามาตากให้มันแห้งอะเนาะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน คลิปก็จบแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากเลย พาไปดูสวนมะเขือเทศ อัปเดตเฉยๆว่ามันมีอะไรแบบเติบโตขึ้นมาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยเด้อ เพราะว่าปูเห็นทุกคอมเมนต์เลยนะทุกคน เพราะไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะ เห็นทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะคะ ทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปูด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ลาไปแล้วค่ะ อุ๊ย ลมมาพอดีเลย ปุ้ม